อ๋อ เฮ็ดจังใด อันนี้มาตามแนวทางเกเดือน เบิ่งตัวเลขเกเดือนเด้อค่ะเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา นะครับข้อมูลงวดที่ผ่านมาเด้อครับ เด้อ
เพิ่นให้วิ่ง1กับ5บนล่าง ให้1 4 1 8 1 7เลขออก1 4ล่างเต็มเต็ม แต่ว่าเลขพระเพิ่นให้มา18หางเดียวบ่เข้าเด้อค่ะเลข3ตัวอาจารย์ให้154นะคะ อ้าวผู้ใดให้มาตามนนทิยากับมาตามคันโชคดีมีน้ำใจกับแบ่งน้ำใจมาให้เกเดือนนำแน่เด้อจ้าเจเดือนจังสิมีกำลังใจไปหาแนวทางมาให้นะคะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เกิบจากครู เพิ่นว่า
เกิดเพิ่นขาดรองเท้าเพิ่นขาด
ช่องเก่าครับเพิ่นว่าโอ้ย FC บ่ถือเรียกนำบ่คือบ่เอาเกิบให้จากครูได้เนาะว่าซั่น
คนไทยสิบ่รู้ได้ว่าเกิบ
นะ รองเท้ารองเท้า
รองเท้า
เออรองเท้า
เออ
เพราะว่า FC เฮาก็มีทั้งคนภาคกลางภาคใต้ภาคเหนืออีสานเนาะ นะคะเกเดือนก็นั่งยิ้มอยู่นี่แหละ
มีหลายภาค อืม
ให้มาตามโค้งสุดท้ายนนทิยาเก่งใจเลยว่ามาจอย
อืม
คือได้ยินข่าวว่าฝันดูเดือดแท้โค้งสุดท้าย
ฝันเริ่มแรกฝันนั่นตอนแรกน่ะฝันว่าเขาเอามายืน ฝาโตให้เบิ่งเมิด
จ้า
บัดนี้เฮาก็เลยตีเลข416
อืม
จ้า
6416ไปซื้อแต่16
จ้า จ้า14บ่เอา
เมบ่เอา
อืม
14บ่เอา14บ่เอาเอาแต่16 แต่ว่า 3 ตัว 416
คือได้ยินข่าวว่า คือได้ยินข่าวว่าขับมอไซค์อ้อมบ้านบ่
บัดนี้มื้อหวยสิออกงั้นแล้วฝันว่าขี่มอไซค์อ้อมบ้าน
จ้า
ขี่มอไซค์อ้อมบ้านนี่โอ้บ่เบิ่งทะเบียนรถอีหยังฮู้จักบ่14409
มา มันออกทั้งบนทั้งล่าง
ไป เอาทั้งบนทั้งล่างบัดนี้เฮาก็เลยไปซื้อ09ไว้เฮาเลยได้
109
อืม
09ได้ค่ารถไถขึ้น
อ
เฮาเลยืว่าโอ
มค่ารถ้ไถพอดีโอ
แม่นค่ารถ้ไถพอดีจังว่าบุญหลายจังว่าก็บอกเพิ่นอยู่ดอกพ่อปู่เอ้ยปู่เฮานะ
จ้าจ้า
ให้มีโชคมีลาภเด้อลูกบ่มีเงินค่ารถไถว่าซั่นว่า
เขาเจ้ามาเก็บค่ารถไถนาเนาะ
แม่นบัดนี้มาเบิ่งทะเบียนรถผู้ใดมาซื้อของแกเดือนจะได้เลขตัวใดนั่นเบิ่งเอารถทะเบียนรถ14409บ่นั่นล่ะซื้อเอารถตัดซื้อเอาก็เลยวางสิเขาโทรมา
อืม
เขาว่าป้าดยี่เดือนสิถึกหลายโน่ซั่นว่าโอ้ถึกบ่หลาย
มันทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนะทั้ง 14ทั้ง 90
ถึกทั้งบนทั้งล่าง รถคันนี้ให้โชคดีๆตัว
แม่นแต่ตอนนั้นมัน
ซีซีน่ะไปตกลงข้างหน้าเอาข้างหน้าตกลงเฮาบ่มีดวงช่วงนั้นมันเข้าพรรษาออกพรรษาเฮาก็เลยมีดวง
จ้า
มีโชคมีโชคแน่
ตั้งแต่ออกพรรษามานี่ถูก2 งวดแล้ว
แม่น มีโชคถึกสองงวดแล้ว
หังถูกบ่ได้หังบ่ถูกหลายบ่
หังบ่ถึกหลายถึกพ่อหรือซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วเนาะ
อืมก็พอคงจะว่ามีโชคนี่เนาะ
อัน
แม่นคนเฮา
งวดนี้ฝันไปบัดนี้เจ้
งวดนี้บ่
คงจะว่าดวงมา
งวดนี้ฝันแหมฝันคือเก่า ฝันว่าเขามานอนนำ
ฝันว่า เอาฝันอยู่ฝันกินแต่เจ้าผัวบ่มี
อืม
วันที่15ออก15เฮาก็ฝันว่าเขามานอนน้ำจนน้ำแตก
เอา
ไม่ฝันแม่
ปานนั่นบ่
ป้าดอีหลีดิไงแห้ง
ฝันเจนแล้ว
มันวันนี้มาฝันอีกแม่ข่อยว่าป้ากูสิถูกเลขอีกเด้อนี่
บ่ผู้ขาคือบ่ฝันนักเที่ยนะ
ยังว่าบ่มีผัวก็ฝันอยู่ฝันกินยังว่า
ข่อยแล้วคือบ่ฝันคือเจ้าเสียแม่ของมาเงิดแท้
เอาอีหลีตัวสิถือ15ซื้อ15ซื้ออันโตด3โตเฮาก็ฝันแบบนี้ล่ะงวดนี้มาฝันแบบนี้อีก
บ่ เอามันสิบอก15คือเก่าติซั่น
แต่ว่ากับคนละคนดิบ่แม่นผู้เก่า
บ่
แต่ว่างวดนี้ฝันจนมิจนหัวเมื่อย่ำง่ำขึ้นเลย
ผู้เมียพ่ออยากฝันต่อบ่
เออ หัวเมื่อเลยเฮาบอกว่าป๊าดเฮาว่าเอาขึ้นมาฝันแบบนี้ดูแท้แสดงว่าสิถูกเลขอีกบ่
<laughs> หยอกเพิ่นเด้อพี่น้อง
แม่นอยู่
ค่ะฝันแบบนี้ยามใดถึงยามนั้น
ถูกยามนั้นเออ
แม่จะซื้อตัวใดจะบอกเขาในเด้อขอสิป๊อปปี้น้ำเจ้านี่
เฮาอันเฮาก็ตีคือเก่านั่นแหล้ว
ที่ตัวใด
เอ้าผู้ไอ้405เฮาตี
ความฝัน
405
แล้วก็408เฮาตีเอาดินี่
405
408
408
อันนี้เฮาฝันไปซื้อ0 2ตัวก็040บัดนี้อัน4ไอ้08กับ0405นั่นล่ะ นี่ล่ะตัดเอา
เลขสองตัวโอ้เลขสองตัว404
มื้อนี้
405
0
มื้อนี้ พ่อใหญ่เฮงบ่ขอเขียน
05
08
นะครับเด้อเพราะว่ากล้องหลายๆบ่มีหม่องวางก็เลยถือเอานะครับ
08 คอยบัดเขียน
ให้นนทิยาเขียนผู้เดียว
40
ให้นนทิยาเขียนผู้เดียวเดี๋ยวผมสิซ่อนให้เบิ่งนำนะ
กลับเอาเด้อพี่น้อง
กลับเอาโลดให้เพิ่นกลับ
ครับเด้อ
นนทิยาเขียน40
เอา
ให้นนทิยาเป็นผู้เขียนเอากล้องหลายโพดมัน
84 นำแม่นนทยา 84
อ๋อเขียนพี่ก็ได้เขียนพี่ก็ได้ 40 84
นั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะบัดนี้เรียกอาจารย์มาแล้วก็ไปนำกันโลด เพิ่นส่งมาให้แล้วก็วิ่ง4กับ0นั่นล่ะ
เลขความฝันนี่ 04 05 08เจ้าเน้นชุดใด
อันนี้เริ่มความฝัน เออ ของพี่บ่ สิเน้น05ตัวกับ04นั่นล่ะ 05มาแห้ง
เน้น 05
05
เออ
05กับ
04
เออ
04วันนี้เลขอาจารย์
เรียกอาจารย์เพิ่นให้มาแล้ว วิ่ง0
วิ่ง0
เน้นเด่นสูงรอง4
วิ่ง
เพิ่นบอกว่าบนหรือล่างครับ
0
บ่เพิ่นบ่บอก
เพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่ได้เน้นแม่นบ่ครับ
แม่นบ่เพิ่นบ่เน้น
เนาะสั่นก็ไปทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออแต่ว่าเลขแล้วเขาดูเนาะเขาดีดีดีเนาะ
เขาดีดีเลขวิ่งเพิ่นไหม
เลขวิ่งเพิ่นแม่เขาดีดี
จับคู่
จับคู่เอาโลดบัดนี้ เพิ่นให้มามีอัน04
04
เออ แล้วก็45
45
แล้วก็ 48เพิ่นให้มา
45 48
48มีซ้ำนี่
เออมีซ้ำนั่นล่ะเพิ่นให้มา
วันนี้มีเลขสามตัวบ่
แม่นบ่
3ตัวมี408มันเข้ากับเลขฝันเฮาพอดียังว่าอยู่
เนี่ย
เออมันเข้ากับเลขฝันเฮายังว่า
เอาเพิ่นให้ซ้ำนี่เพิ่นให้น้อยลงเรื่อยๆเด้นี่เนาะ
ให้ซ้ำนั่นแหละ
วันนี้เลขสองตัวเพิ่นเน้นตัวใด
เลข2ตัวเพิ่นเน้น04
เงิน 04แจ้งจ้างปังบัดนี้
ปาด คือกันกับความฝันเจ้าแท้
เอาก็จังว่า
อันเดียวกันเลยตอนนี้
เอาพี่น้อง
คือกันกับความฝัน
โซ่ให้เบิ่ง เลขอาจารย์เจ้เดือนให้วิ่ง0กับ4บนล่างจับคู่ให้04 45 48เลข3ตัว408หางเดียว ตัวเน้นของเลขสองตัวคือ 04เลขความฝันเจ้เดือนฝันอยู่ฝันกินเพิ่นตี405
ให้เพิ่นเอ้ยให้ FC ปังๆเด้อ
408เลขสองตัวเพิ่นให้05 04 08 84 40นนทิยาเขียนผิดเด้อค่ะนะคะ คล้ายๆกันก็เลขอาจารย์เลย
มาตัวเดียวกันเลยเนาะ
ตัวเดียวกัน
แม่นมาตัวเดียว
มาตัวเดียวกันเลยก็ได้เนาะ
เลย
มาตัวเดียวกันได้ยังว่าอาจสิมา
อืม
เลขวันนี้อาจจะมีศูนย์อีหลีล่ะ
ก็ได้เด้อ เออเลขมาวิ่งศูนย์เน้นศูนย์แล้วสั่นแล้วว่ามาศูนย์ มาศูนย์กับสี่
เพิ่นให้มาแต่มื้อใดนี่
เพิ่นให้มาเมื่อวานเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นส่งไลน์มาบอก
ให้หมู่บ้าน
เออให้เมื่อวานเพิ่นส่งไลน์มาบอกเฮา เฮาก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่ามาแล้วนะว่าสั่นว่าจับเอาว่าสั่นแล้วว่า ก็พอดีเฮามาฝันนั่นดิ
อืม จ้า
อันงวดที่ว่าเฮาได้เลข15อโปมาเฮาฝันเด้เฮาฝันเพิ่นบ่เน้นเด้เฮาฝันว่าเฮาขี่รถไปกับอันคนอายุ15พ.ศ.
อืม
15 เกิดศ15ก็เลยถามว่า
จ้า อื ม
เธออายุเท่าไหร่คือพ.ศ. 15 51ปี
อ่า
บัดนี้มื้อสองมาฝันเห็นเขาอีกเอาเป็นหยังคือฝันคักแท้มาฝันว่าเขาปาดคอตายเฮาเลยว่าเลข15ตายแล้ว
อืม อืม
อืม
หา115ซื้อเลยเฮาบอกหมู่มาถาม
มันก็ตายอีหลีเนาะมันก็ออกอีหลีเนาะหาหนึ่ง
เออ ไอ้นั่นมันแล่นมาป๊าดที่เดือนเจ้าคือฝันแม่นแท้งวดว่าหันมันก็มาถามอีกเจ้าฝันว่าตัวใดนั่นทะเบียนรถนั่นซื้อรถ
อืมแล้วก็ถืออีกบ่
14409เออมันก็ถึงอีก30บาท
อ้าว
มันก็ว่าป๊าดยายเจ้าคือฝันแม่นแท้ว่าซั่นว่านั่นน่ะทะเบียนรถ09เจ้าถือจักบาทโอ้ได้พ่อค่ารถเกี่ยวซั่นดอกดีตัวได้ค่ารถเกี่ยวขึ้นก็เลยวาจั่งซี้
อืม อืมดีแล้วยังได้ค่ารถเกี่ยวเขา
เออดีได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วเงินเทวดาเนาะตัวว่าบ่
อ้าว
ว้ายเงินเฮียบ่ออกเนาะ
โอ้ยแต่ไผสิถูกมันบ่ถูกง่ายๆ
เจ้เดือนเพิ่นก็บ่ได้แพงเด้อค่ะเพิ่นก็แบ่งปันแล้วนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีก็แบ่งปันน้ำใจมาให้เจ้เดือนเด้อค่ะความฝันของเพิ่น ฝันอยู่ฝันกินเพิ่นตี405 408นะคะ เลขสองตัวกับ05 04 08 84นะคะ40นนทิยาเขียนผิดนะคะเลขอาจารย์เลขวิ่งเลขแลนมี0กับ4เน้นที่เลข0จับคู่ให้04 45 48เลข3ตัวให้มาหางเดียวคือ408นะคะเป็นบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
มาโซกๆกันมันนะครับเด้
โศกๆมันๆ
อเดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิมาตามเกียเดือนอีกนะเด้อ
โศกฮอดผู้ให้พี่ละ ซื้อเอาอยากได้หลายต้องซื้อเอา
เพิ่นว่าอยากได้เหลืออยากได้หลายหลายก็ซื้อเอาเด้
เออซื้อเอาเด้อ
อเพิ่นบอกซื้อๆเพิ่นบ่ได้ซื้อให้นะคะให้ซื้อเอาเองนะคะ
อยากได้หลายก็ซื้อเอา
ขอบคุณเกเดือนหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC นะคะ
พี่น้องโซกๆกันมัน
เขา14ตรงๆเลยเนาะ
เนาะขอตรงๆนะ